ล่างเป็นโคลนพี่
รถจอดนะเพื่อนๆบางทีอ่ะด้านบนเนี่ยมันดูใสนะแต่ข้างล่างเป็นโคลนเลยล่ะ เราจะเปลี่ยนสปริงหน้าเป็น OHLINS นะครับนี่ตัวนี้ วิธีการเนี่ยมันก็ต้องล้าง น้ำมันออกไปให้หมดนะฮะเอาสเปรย์ตัวนี้ฉีดล้างเลยครับนี่ แล้วก็ ไล่น้ำมันเก่าไปนะฮะ ค่อยๆเท แบบนี้ฮะ มันก็จะมีความสกปรกอยู่
ใช่ หรือจะรื้อมาล้างหมดเลยก็ได้ครับอันนี้เราทำให้ดูขั้นตอนรวบรัดก่อน
ใช่ ฉีดล้างเข้าไปก่อนฮะ
ใช่
ล้างจนสะอาดนะฮะ
จะซีน
แล้วก็เนี่ยฮะชุดสปริงหน้า T100 กับ T120 มันจะมีความแตกต่างกันนะครับคนละแบบนะ
ใช่
ครับ ก็ลองดูนะฮะรถใช้งานยาวๆฮะเปลี่ยนสปริงหน้าเปลี่ยนน้ำมันโช้คหน้าด้วยก็ดีนะครับ ไปอีกรอบ ล้าง 3-4 รอบแล้วเพื่อนๆจนใสอ่ะ
ใช่ แต่ถ้าเกิดเทออกมาแล้วมันเป็นโคลนก็ ถ้าใจดีก็รื้อทั้งระบบเลยเปลี่ยนทรงเปลี่ยนตีนเป็นรถที่แบบใช้กันมานาน
ใช่
แต่รถจอดไม่แค่500-600 โลนี่รื้อมาก็ยังดำนะ
ใช่
นี่แค่ไม่500-600 โลนะ นี่เริ่มใสแล้ว เริ่มใสแล้ว
เริ่มดีขึ้นละ ไอตัวปิดครอบโช้คเนี่ยถ้าเป็น OHLINS ตัวนี้ก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะฮะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง นะครับมันก็จะเป็นตัวนี้แทนครับอึ๊บ มันก็จะดูดีขึ้นกว่าเดิม
มันมีตัวปรับแข็งอ่อนพี่
ใช่ T100 กับ T120 ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น T100 ครับ